ครับ ตอนนี้กำลังจะ ถ่ายทำวิดีโอครับอ่ะต่อมานี่ครับตามมาเลย ร้านจะทำอะไรบ้าง อันนี้โตโยต้าครับทำเบรกครับ นี่ผ้าเบรก รถใช้มา7 ปีไม่เคยเปลี่ยนผ้าเบรก นี่ผ้าเบรกใช้ไปแล้ว120,000 โล
ขายแล้วอ่ะ
ครับ
มันวัว มันวัวขายอะไรแล้วอ่ะ
ท่านวัวขายไปแล้วครับ
ขายยังไงแล้ว
ตามมาครับตามมา อันนี้ยางครับมาโปรโมทยางก่อนเนาะ ยาง265 65 17มาเบิ่ง มาเบิ่งยางด้วยครับด้วยเบิ่งยาง265 65 17โดโลเป็นตน Made in Thailand นะครับด้วย Made in Thailand อันนี้ยางป้ายแดงครับยางป้ายแดง ยางป้ายแดงตัวนี้ปีได้เบิ่งดู
เครื่องเดิม
ครับยางปี17ครับ
เครื่องเดิม
แมนยางปี17มีจังชุด1ชุด2ชุดด้วยครับด้วย2ชุด2 3 4โอ้อันนี้ ยังซิงๆอยู่เลยเนี่ย ยังบ่ทันได้แกะซองพลาสติกออก4 1 2 3 4 5ครับชุดนี้ชุดไม้ครับเนี่ยไม้ ตัวนี้สภาพไม่มากเลย นี่กับป้ายแดงครับ โอ้เบิ่งดอกยางนะ เนี่ยป้ายแดงเห็นปะ ดอกยางกิ๊กเลย ยางพี่ต้นทุกเซนครับเนี่ยยางพี่ต้นทุกเซนเด้อ2 หาทุกตัวเลย อันนี้สัปดาห์เท่าไหร่เนาะไม่นี่เนาะ เบิ่งกันครับเบิ่งกัน สัปดาห์47ครับสัปดาห์47ไม่อยู่ ยางปี17เนี่ยนี่ก็ชุดที่ ข้างหลังนี่ก็แม่ครับนี่ก็แม่ตัวนี้ก็แมนวัดมีตั้งแต่ขอบ17ทั้งนั้นเลยครับ นี่ก็แมนเขานี่ก็แมนข้างพวงก็แมน ประสบกรณ์นะรถคันนี้เขาล้อตะเปียบอยู่ เนี่ยเห็นป่ะครับเนี่ย อุ้ยสวยกิ๊กเลย ชุดนี้ขายไปแล้วครับเนี่ยขายใช้คันนี้ มาแต่บางหน้าคุณเนาะรถคันนี้ก็ได้ มันยุคไกลไปไหนเพิ่นก็แล้วไม่เปลี่ยนเลยครับ เห็นป่ะ ชุดนี้ใช้คันนี้ไปแล้วเหลืออีกหลายชุดครับเหลืออีกหลายชุดอยู่ ไปสิเขามากับมาเอาด้วยครับเด้อ ส่วนราคาบอกตอนนี้จัดโปรโมชั่นอยู่ด้วยครับเด้อ ทุกชุดเลยราคาอยู่ 14,500 ครับค่าแรงฟรีถ่วงล้อฟรี แล้วก็ตรวจเช็คช่วงล่างพร้อม แต่คันนี้เพิ่นก็มาเห็นบ่มาเปลี่ยนยาง เพิ่นว่าโอ้ยเบรกมันบ่ค่อยดีมันดังก็เปลี่ยนไปเบรกไปพร้อม คือว่ามาที่เดียวแล้วเลยนะ บ่ต้องไปหลายหม่อง ตอนนี้เอาจานเบรกไปเจียอยู่ครับตอนนี้เจียจานเบรกอยู่ เจียจานเบรกใส่ผ้าเบรกแล้วกันแล้วจบ เปลี่ยนยางแล้วจานเบรกแล้วพอดี บาดนี้ครับมาเบิ่งตัวนี้ไปเลยผมเสียมาเป็นคำถาม อันนี้เนาะเรื่องยางเนี่ยเพราะต้องหัวว่ามียางตัวนี้แล้ว ผมสิถาม ท่านผู้ชมเด้อกำลังเบิ่งอยู่ตอนนี้ สิถามว่า
โอ้เขาสีเงี้ยแต่รถไฟก็เงี้ยเลย
สิถามว่ายางเส้นนี้เติมลมยางสูงสุดได้จักปอนด์
ถ้าคอยต่อเธอเนี่ย
ตอบเถอะผมให้บัตร voucher 1 ใบเลย
บ้ารถไปต่อทะเบียนในคอย
นั่นแหละ
ก็ทะเบียนคอยขาด
ถ้า ลมยางเนี่ยเติมได้สูงสุดจักปอนด์
เพราะอย่างเต็มใช่รถนะ
ได้ <coughs> ถ้าใครตอบถูกนะรับบัตร voucher ไป1 ใบ
ฮะ
และมูลค่า100 บาทสามารถซื้อของเซเว่นโลตัสบิ๊กซีได้เลยครับ
ก็อย่างที่เนี่ยคอยใช้รถคอยตัวหนึ่ง
ไม่ได้ตอบสื่อเด้อ เดี๋ยวตอบไปแล้วก็ลง ก็ที่เห็นไว้ข้างล่างนะครับเด้อ ถ้าตอบถูกปุ๊บ เดี๋ยวผมจะ บอกว่าใครที่ตอบถูกนะ ก็คือ
บอกภาษากลางแนวลาวเขาบ่รู้เรื่อง
บอ ฝ่ายเป็นคนลาวฝ่ายเป็นคนอีสาน หูจากบอกคนบุรีรัมย์เนาะ คนบุรีรัมย์ก็บอกอีสานตัว
ใช่เนี่ยอยากตอบมันเนี่ย
ดีตัวบ่บอกคอมเมนต์ <laughs> ฮะ คำถามเมื่อกี้เนาะ ยางยี่ห้อนี่พี่ต้น265ของอาทิตย์7ล้มยางเติมสูงสุดได้จักปอนด์ใครตอบถูกรับไปบัตร voucher 1 ใบมูลค่า100 บาท ถ้าคนอยู่ต่างจังหวัดโคราชขอนแก่นตอบถูก ส่งเลขบัญชีมาครับเดี๋ยวผมโอนเข้าบัญชีเลย อันที่สองครับถามที่สองครับ ถามว่า ยางตัวนี้มีดอกยางจักดอกนี่เห็นว่าดอกยาง1 ดอก2 ดอก3 ดอก4 ดอก ขึ้นรอบผมนี่ ดอกยางไม่จักดอก ถ้าตอบถูกว่าสร้าง จะเพิ่งนับ <laughs> ถ้าเกิดว่าตอบถูก ให้บัตร voucher อีก1 ใบ นะ
เดี๋ยวตรงไปเดี๋ยวซ้ายครับ
มูลค่าซ้ำกันครับ ครับสองคำถามเราเนาะ ผู้ใดตอบว่าได้ก็แชร์ให้หมู่ เบิ่งว่า มันตอบว่าจังไดนะ คำถามที่สามนะครับเด้อ HP ครับ HP H ทับ T ย่อมาจากอีหยัง ตอบมาครับตอบมา คำถามที่สี่ครับคำถามที่สี่ 112 ทีครับ112 ทีนะ มันสิอยู่ด้านหลัง2 6 5 6 5 17 112 ทีมันแปลว่าอย่างครับ ผู้ใดตอบถูกตรงนี้ก็รับไปครับบัตร voucher 1ใบครับ ว่าจำเป็นต้องอยู่แถวนี้ครับ อยู่โคราชขอนแก่นคือที่ว่าอะไรอยู่ภาคเหนือภาคใต้สามารถตอบได้เบิดครับ ถ้าได้ตอบถูกกันรับไปบัตร voucher คำถามที่สี่แล้วคำถามต่อไป <coughs> คำถามว่า684แปลว่าอย่างครับคำถามต่อไปเป็นคำถามสุดท้าย นะ ผู้ใดตอบถูกกันรับบัตรไปได้ครับเด้อ คันตอบบ่ถูกก็แชร์ไปหมู่เบิ่งว่าหมู่สิตอบได้บ่ ตอนนี้ มาถึงบอกเรื่องบัตรเนาะบัดนี้ผมมีบัตรอยู่10ใบครับ มีอยู่หาคำถาม มีหกคำถามนะ <laughs> ผู้ใดตอบถูกก็รับไปครับผมเดี๋ยว มันนี่เขาคุยกันเรื่องยางขอบ17เนาะ ว่าเป็น แบบใด ยางนี่น้ำหนักได้บ่เกินจักกิโล ลมยางเติมได้บ่เกินจักปอนด์แต่เมื่อหนาสิมาคุยกันเรื่องยาง18ครับ เดี๋ยวไปหาของมูล18มาเด้อ เดี๋ยวผมจะหาของ18ให้ หาของ18มาเป็น เมื่อประมาณวันที่15เดือนหน้าครับ จะมาคุยเรื่องยาง18ประมาณนี้แหละครับ โอเคครับแค่นี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย